หลังปิดตัวไปนานกว่า 7 เดือนนะคะ จากสถานการณ์ COVID-19 และการปิดฤดูการท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติตะรุเตากลับมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับสัตว์ทะเลหายากที่ไม่เห็นหน้าค่าตากันมานานรวมถึงทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
จุดดำน้ำบางจุดเนี่ยปิดไปนานกว่า 4 ปีนะครับพอกลับไปดูอีกทีได้เห็นปะการังอ่อน ซึ่งปกติหาดูได้ไม่ง่าย นี่เป็นข้อมูลสำคัญที่ทำให้เห็นว่าธรรมชาติสามารถฟื้นตัวของมันเองได้นะครับ ติดตามใน The Exit กับคุณวิลาสินีสุภรสครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตากลุ่มนี้เป็นทีมสำรวจใต้น้ำบอกว่าจากการลาดตระเวนสำรวจเก็บข้อมูลพบว่าช่วงสถานการณ์ระบาดของ COVID-19 ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติมีระยะเวลาพักฟื้นยาวนานกว่าช่วงปิดฤดูการท่องเที่ยวแบบปกติถึง2 เดือน ซึ่งมากพอที่จะทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลง จุดดำน้ำเกาะยางมีความโดดเด่นของปะการังจานหรือปะการังผักกาดด้วยรูปทรงคล้ายช่อผักกาดสีน้ำตาลความกว้างของช่อเป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำ ปะการังชนิดนี้พบอยู่ทั่วไปในแนวเขตปะการังตั้งแต่เขตน้ำขึ้นน้ำลงระดับน้ำ 2-3 เมตร ทำให้นักท่องเที่ยวมีโอกาสสัมผัสถูกปะการัง และเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมโทรมได้ง่าย เจ้าหน้าที่บอกว่าบริเวณนี้เพิ่งเปิดให้เป็นจุดดำน้ำราว 4 ปีทดแทนจุดดำน้ำเดิมอีกด้านของเกาะที่ปิดไป ผลจากการเก็บข้อมูลสำรวจเดือนละ1 ครั้งในช่วงปิดอุทยาน 7 เดือนพบว่าปะการังบริเวณนี้มีการฟื้นตัวเช่นเดียวกับจุดอื่นๆ
ปะการังจานเนี่ยเวลามันซ้อนกันครับมันจะเป็นร่องแล้วก็มันจะมีช่องของมันครับทำให้ปะการังสัตว์ขนาดเล็กสามารถหลบภัยได้ครับ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนตรงนี้คือปิด แต่เปิดด้านหน้าเลยนะคะจะ
ใช่ครับจาก คือเกาะยางเนี่ยปีนี้เราเปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ปีหน้าเราอาจจะเปิด ฝั่งข้างหน้าต่อครับ อยู่บนลงตรงนี้ก็ได้ครับ
ทีมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาเดินทางต่อมายังด้านทิศตะวันตกของเกาะยางซึ่งเป็นบริเวณที่ปิดจุดดำน้ำไม่ให้มีการท่องเที่ยวมานานกว่า 4 ปีเพื่อให้ปะการังอ่อนได้ฟื้นตัว
ที่เราไม่ให้นักท่องเที่ยวเล่นตรงเนี้ยก็เพราะว่านี่แหละครับเราจะปกป้องไอ้ปะการังอ่อนนี่ครับ
หลังพบว่าเรือและจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากเกินไปทำให้ปะการังอ่อนในแนวน้ำตื้นบริเวณนี้ตายเกือบทั้งหมด เจ้าหน้าที่นำกล้องไปวางบนพื้นทรายที่ความลึกระดับ 3 เมตร พบปะการังอ่อนที่เคยได้รับความเสียหาย ชูช่อสวยงาม เป็นดัชนีชี้วัดว่าธรรมชาติสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ ขณะที่บนพื้นทรายหลายจุด พบปะการังอ่อนเกิดใหม่ นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลบอกว่านี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ต้องมีการเก็บข้อมูลและประเมินผลกระทบ เพื่อทำรายงานเสนอไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สลับเปิดปิดแหล่งดำน้ำแต่ละจุด ให้ทรัพยากรธรรมชาติได้มีช่วงเวลาพักฟื้น
เพราะว่าการท่องเที่ยวโดยไม่คำนึงถึงทรัพยากรเนี่ย ก็คือเวลาเขามาดำน้ำเนี่ย บางคนก็ไม่ใส่ชูชีพไม่สวมชูชีพอะครับพอเวลาไม่สวมชูชีพเนี่ย ตรงนี้มันเป็นปะการังอ่อนที่น้ำตื้นมากประมาณ2 เมตร เวลาเหยียดตัวตรงเนี่ย ฟินบางทีขาเนี่ยอาจจะไปโดน หรือว่าแรงเขาว่าแรงตีขาเนี่ยอาจจะไปโดนให้ทำให้ปะการังอ่อนเนี่ย หลุดออกไปได้ ครับ ฉะนั้นเราก็เลยทำการปิดบริเวณนี้ครับฝั่งตะวันตกครับแล้วก็ไปเปิดอีกด้านหนึ่งก็คือฝั่งตะวันออกครับผม
เกาะหินงามถูกกำหนด CC นักท่องเที่ยวไว้ที่ 80 คนต่อช่วงเวลา มีเจ้าหน้าที่อุทยานควบคุมดูแลประจำจุด ปีนี้สามารถควบคุมจำนวนคนให้เป็นไปตามความเหมาะสมกับทรัพยากร สถานการณ์ระบาด COVID-19 ยังทำให้เกิดการท่องเที่ยวในรูปแบบ New Normal มีระบบเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ ขณะที่ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวตระหนักถึงความแออัดหนาแน่นของแต่ละจุดท่องเที่ยวมากขึ้น หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตะรุเตามองว่าเรื่องนี้เป็นโอกาสที่ดีต่อการจัดการท่องเที่ยวในอนาคต โดยเฉพาะหากเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถเดินทางเข้ามาได้
ที่ผ่านมาเราก็โอเค แต่ว่าพอในช่วงมีโควิดเนี่ย หลายๆอย่าง เช่น การมีจัดระเบียบสังคมระยะห่างสังคม สามารถกำหนด CC ในบริเวณนี้เข้าได้กี่คนแล้วคุณต้องตรวจวัดอุณหภูมิ คุณต้อง อะไรมีแอปไทยชนะเข้าไปใช้แต่ละจุดเนี่ยซึ่งทางอุทยานเนี่ยสามารถ control ว่าควบคุมจำนวนปริมาณนักท่องเที่ยวได้ดีกว่าเมื่อก่อนนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้ได้ยาวไปเลย
ครับคิดว่าคงใช้ระบบนี้ยาวไปนะครับ
แม้ช่วงเวลา 7 เดือนของการประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติตะรุเตา จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกรบกวนจากกิจกรรมการท่องเที่ยวลดลง จนเห็นการฟื้นตัวเกิดขึ้นชัดเจน พบสัตว์ทะเลหายากได้บ่อยครั้งขึ้น อย่างฉลามวาฬและเต่าทะเล แต่ระหว่างนั้นการลาดตระเวนอย่างเข้มข้นของเจ้าหน้าที่ ยังพบการลักลอบกระทำความผิดในเขตอุทยาน อย่างไซขนาดใหญ่ที่ถูกลักลอบทิ้งไว้ในแนวปะการัง แต่จากการกำหนดแผนลาดตระเวนและออกปฏิบัติการอย่างเข้มข้นของเจ้าหน้าที่ทำให้ช่วงหลายปีมานี้ ก็ทำให้การกระทำความผิดลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อวิกฤตทำให้ความสวยงาม ความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติฟื้นกลับคืนมา นี่จึงเป็นห้วงเวลาสำคัญที่ทำให้ทุกฝ่าย เริ่มมองเห็นทิศทางเปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นบนพื้นฐานความยั่งยืน สอดคล้องกับที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีนโยบายให้อุทยานแห่งชาติแต่ละแห่ง ปิดพักฟื้นอย่างน้อย 2 เดือน วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน